Sanonoi Story ขอนำเสนอนิทานเรื่อง หญิงสาวผู้กตัญญู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวยากจน ประกอบอาชีพขายขนม พวกเขาอาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังเก่าๆ แต่ก็ยังหลบแดดกันฝนได้อยู่บ้าง ครอบครัวนี้อาศัยกันอยู่สามคน มีแม่วัยกลางคน ลูกสาวอายุประมาณยี่สิบปี น้องชายอายุสิบห้าปี เดือน เดี๋ยววันนี้ ลูกไปส่งขนมแทนแม่หน่อยนะ แม่รู้สึกไม่ค่อยสบายน่ะ ได้ค่ะแม่ เดือนเป็นสาวเต็มตัว มีใบหน้าที่งดงาม อีกทั้งรูปร่างของเธอนั้น ได้สัดส่วนลงตัวพอดี ป้าคะ แม่ให้เอาขนมมาส่งค่ะ ในระหว่างที่เดือนกำลังคุยกับเจ้าของร้านค้า ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวดูดี หล่อนถอดแว่นตา แล้วจ้องมองหญิงสาว มองเดือนตั้งแต่หัวจรดเท้า เด็กคนนี้ หน้าตาดีหุ่นใช้ได้ หญิงวัยกลางคนเดินเข้ามาทักทายเดือน นี่หนู หนูทำขนมขายเหรอ อ๋อ เปล่าค่ะ ขนมแม่เป็นคนทำ หนูแค่เอามาส่งนะคะ นั้นดีเลย หนูสนใจอยากจะมาเป็นนางแบบหรือเปล่า นางแบบหรือคะ หนูเป็นได้ด้วยหรือคะ ได้สิจ๊ะ นอกจากหน้าตาของหนูจะสวย หุ่นหนูก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวละ เดือนตื่นเต้นมากที่ได้ยินเช่นนั้น แต่หนูเรียนจบแค่ม สามเองนะคะ โธ่ นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องนี้หนูไม่ต้องกังวลนะ หนูแค่สนใจจริงๆ เดี๋ยวพี่จัดการให้ หญิงวัยกลางคนทิ้งนามบัตรให้เดือนหนึ่งใบ ถ้าหนูตัดสินใจได้เมื่อไหร่ โทรหาพี่นะ พี่จะมารับถึงบ้านเลย เดือนเก็บนามบัตรใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง ในระหว่างทางกลับบ้าน หญิงสาวก็ได้คิดตลอดทางว่า เธอนั้นจะได้เป็นนางแบบจริงๆหรือเปล่า หากเธอได้เป็นแล้วล่ะก็ ครอบครัวคงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ เป็นอะไรหรือเปล่าลูก แม่เห็นหนูเงียบตั้งแต่กลับมาจากส่งขนมแล้ว หรือว่าเจ้าของร้านเขาไม่อยากรับขนมเราแล้ว เปล่าหรอกค่ะแม่ หนูแค่กำลังคิดว่า หนูอยากไปทำงานข้างนอกค่ะแม่ แม่กับน้องจะได้สบายขึ้น ทำงานอะไรเหรอลูก เดือนไม่ได้บอกแม่ว่าจะไปเป็นนางแบบ แต่หญิงสาวได้โกหกแม่ไปอีกว่าจะไปทำงานกับเพื่อนสนิทที่กรุงเทพ แม่จำติ๊กได้ไหมคะ ติ๊กน่ะเหรอ อ๋อ แม่จำได้ละ นั่นแหละค่ะ หนูจะไปทำงานกับติ๊ก เดือนอ้อนวอนอยู่นานขอให้แม่อนุญาต ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจลูกแล้วกันนะ จะไปเมื่อไหร่ล่ะ พี่เดือน ถ้าพี่เดือนไปแล้วใครจะเล่นกับผมล่ะ น้องชายพูดแทรกขึ้นมาทันควัน พี่จะไปทำงาน จะได้มีเงินส่งน้องให้เรียนสูงๆไม่ดีหรือไง น้องชายได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจ แต่ก็ต้องตีหน้าเศร้า ไม่อยากให้พี่สาวนั้นจากบ้านไปไหน เพราะทั้งสองสนิทกัน รักใคร่กลมเกลียวกันมาก และไม่เคยห่างกันสักครั้ง หลังจากที่คุยกับแม่เรียบร้อย เดือนก็ได้ออกเดินไปข้างนอก เพื่อไปใช้โทรศัพท์ที่ตู้สาธารณะ กดเบอร์โทรศัพท์ออกไปตามนามบัตรทันที ดีใจจัง ที่หนูโทรมา แล้วตกลงจะมาอยู่กับพี่หรือเปล่า ตกลงค่ะพี่ หญิงสาววัยกลางคน นัดที่จะมารับเดือนในอีกสองวันข้างหน้า น้อง ถ้าพี่ไม่อยู่ดูแลแม่ดีๆนะ อย่าดื้อซนกับแม่ พูดจากับแม่ดีๆนะ แล้วก็ต้องเชื่อฟังแม่ให้มากด้วยล่ะ พี่ไม่ต้องห่วงหรอก ผมเป็นผู้ชายนะ ผมจะดูแลปกป้องแม่เอง ถึงเวลาแล้วสินะ ที่เดือนจะต้องจากบ้านไปไกล เดือนล่ำลาแม่กับน้องชายสุดที่รัก ไม่นานก็มีรถมารับถึงบ้าน ครั้งแรกที่เห็น ผู้เป็นมารดาก็แปลกใจ เพราะตอนแรกเธอเข้าใจว่าลูกสาวตนนั้นจะนั่งรถประจำทางออกไป ครั้นจะถามลูกเวลานี้ก็คงไม่ทันเสียแล้ว เพราะรถเก๋งคันโตที่จอดอยู่ตรงหน้าบีบแตรเรียกแล้ว เดินทางปลอดภัยนะลูก ค่ะแม่ สิ้นเสียงสุดท้ายที่แม่กับลูกพูดคุยกัน ตลอดระยะทางที่นั่งรถไป หญิงวัยกลางคนก็ได้อธิบายการใช้ชีวิตในเมืองให้กับเดือนได้ฟัง เธอจะบอกใครไม่ได้เด็ดขาดนะ ว่าเธอมาจากบ้านนอก ทำไมล่ะคะ ก็เพราะว่ามันเป็นสังคมในเมือง เขาไม่ค่อยให้คุณค่าของคนบ้านนอกเท่าไหร่นักหรอก หญิงวัยกลางคนพาเดินไปหาห้องเช่า นี่เป็นห้องพักของเธอ ส่วนข้างๆจะเป็นห้องของพี่ เดี๋ยวเธอพักผ่อนให้สบายก่อน แล้วพี่จะเข้ามาบอกอีกทีนะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป หญิงวัยกลางคนพาเดือนไปขัดตัว ขัดสีชวีวันให้สวยสดงดงาม พร้อมกับพาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ พี่คะ เสื้อผ้าพวกนี้มันแพงมากเลย หนูไม่มีเงินจ่ายหรอกค่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวพี่จัดการให้ ว่าแต่เรียกพี่ว่าเจ๊ เรียกพี่เฉยๆมันดูเฉยไป เจ๊ ตกลงค่ะ หลังจากได้เสื้อผ้าชุดใหม่ หญิงวัยกลางคนก็พาเดือนไปที่ร้านทำผม จัดการให้ช่างแต่งหน้า ทำเซ็ตผมใหม่ หน้าผมพร้อม เธอลองไปเปลี่ยนชุดดูนะเดือน ได้ค่ะเจ๊ เดือนใช้เวลาสิบนาที แล้วเดินออกมาจากห้องเปลี่ยนชุด คุณพระ สวยมาก เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมแล้ว หญิงวัยกลางคนก็พาเดือนไปเข้าสังกัดของตน ซึ่งไม่ไกลจากที่พักมาก พี่กล้าขา เจ๊พาเด็กมาแล้วค่ะ กล้าเป็นผู้ปั้นนางแบบดังไปทั่ว จนผู้คนต่างรู้จักกันมากหน้าหลายตา หน้าตาก็สะสวยดีนะ หุ่นก็ใช้ได้ ไหนลองหมุนตัวให้ฉันดูหน่อยสิ เขามองเห็นแววของเดือนเฉิดฉาย อย่างนี้ดังไม่ยากหรอก ว่าแต่หล่อนบอกนางหรือยังล่ะ ว่าต้องวางตัวยังไง เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ก้า หญิงวัยกลางคนพาเดือนเดินเข้าไปในสตูดิโอ นี่มันอะไรคะเจ๊ ถามได้ก็ถ่ายแบบน่ะสิ ต้องใส่ชุดแบบนี้เลยหรือคะ โอ๊ย เธอไม่รู้อะไร ชุดแบบนี้แหละสร้างรายได้หลักล้านเลยนะ เมื่อได้ยินตัวเลขเจ็ดหลัก เดือนก็ตกใจ อ้าวอ้าว นี่พวกเธอ ช่วยกันหาชุดมาให้น้องใหม่ใส่หน่อยสิ เร็ว ค่ะเจ๊ เดี๋ยวหนูจัดให้รอแป๊บนะคะ หลังจากนั้นไม่นาน เดือนก็อยู่ในชุดที่เห็นสวดทรงองค์เอวชัดเจน เป็นไงล่ะคะคุณพี่ก้า เด็กของหนู อย่า สวยใช้ได้ทีเดียวนะ หญิงวัยกลางคนหัวเราะชอบใจ มองเห็นเงินล้วนๆ คิวต่อไปน้องเดือนครับ ช่างภาพจัดระบบเซตท่านั่งของเดือน ก่อนจะถ่ายรูปนางรัวๆ หลังจากนั้นไม่นานผ่านไปสองเดือน รูปของเดือนก็อยู่หน้าปกหนังสือแฟชั่น ปลุกใจชายจนตาลุกวาว คนร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีก็ต่างพากันสนใจ ฉันต้องการหญิงคนนี้ช่วยติดต่อให้ฉันทีนะ ครับนาย บริการรับคำสั่ง แล้วก็รีบไปตามที่อยู่นั้นทันที อ้าว นี่เงินก้อนแรกของเธอ หญิงวัยกลางคนส่งเงินก้อนโตให้กับเดือน เจ็ดหมื่น ได้เยอะขนาดนี้เลยหรือคะเจ๊ ก็ใช่น่ะสิ นี่อย่างน้อยไปนะ ถ้าเธอทำงานดี เธออาจจะได้หลักแสนหรือหลักล้านเลยก็ได้ เดือนดีใจมาก เธอไม่คิดเลยว่างานนี้จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองมหาศาล เงินก้อนแรกของหญิงสาวที่ส่งให้แม่ สองหมื่น พี่เดือนส่งเงินมาให้แม่ตั้งสองหมื่น สงสัยพี่เดือนคงได้เงินดีแน่ๆเลยครับแม่ แบบนี้แม่ก็ไม่ต้องทำขนมให้เหนื่อยแล้วล่ะสิ ผู้เป็นแม่ยิ้มแต่ไม่พูดอะไร แต่ในใจก็อดห่วงลูกสาวไม่ได้ จะให้เลิกทำขนมได้ยังไง มันเป็นอาชีพที่แม่รักนะลูก ลูกก็รู้อยู่ เดี๋ยวเงินนี่แม่จะเก็บเข้าธนาคารเอาไว้ เป็นทุนให้เจ้าได้เรียนต่อ ตามที่พี่เดือนบอกแล้วกันนะ หลายเดือนผ่านไป ผู้เป็นมารดาก็ได้รับเงินจากลูกสาวหลักแสน และนำเงินก้อนนั้นไปต่อเติมปรับปรุงบ้าน จากกระต๊อบโทรมๆ แต่ทว่าในตอนนี้ ซ่อมแซมและปรับปรุงใหม่เป็นสไตล์โมเดิร์น น่าอยู่เลยทีเดียว แต่ถึงจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้เป็นแม่ก็ยังคงทำขนมขาย ส่วนลูกชายอีกสองเดือนก็จะจบม.ปลายแล้ว จนป่านนี้แม่ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าลูกสาวกลับมาเยี่ยมบ้าน นี่เดือน เดี๋ยวเย็นนี้เสี่ยจะมารับเธอ ช่วยแต่งตัวให้มันดูเลิศๆหน่อยนะ ได้ข่าวว่าเสี่ยคนนี้กระเป๋าหนักมาก ได้ค่ะเจ๊ ถึงเวลานี้เดือนรู้แล้วว่า งานที่ตนทำมันไม่ใช่นางแบบที่เฉิดฉายอยู่บนแคทวอล์ก แต่ถึงแบบนั้นก็ช่างมันปะไร เพราะมันสร้างรายได้ให้เธอมหาศาล อีกทั้งครอบครัว แม่และน้องตอนนี้ก็มีชีวิตที่สุขสบายขึ้น แต่นั่นหญิงสาวก็ไม่เคยกลับไปเยี่ยมบ้านเลย เพราะเธอกลัวว่ามารดาจะรู้ว่าตนเองทำงานอะไร แล้วถ้าถึงเวลานั้น ผู้เป็นแม่คงไม่ยอมให้เธอกลับเข้ามาในเมืองอีกแน่ แม่ นี่หลายปีแล้วนะครับ ทำไมพี่เดือนไม่กลับมาบ้านเลย ตอนนี้น้องชายของเดือนจบระดับปริญญาตรีแล้ว เขาตั้งใจว่าจะให้พี่สาวหยุดทำงาน แล้วกลับมาดูแลแม่แทนเขา เพราะตอนนี้โตเป็นหนุ่ม แล้วเขาก็ได้งานทำเป็นระดับผู้จัดการที่โรงแรมระดับห้าดาว ลูกไปทำงานเถอะไม่ต้องห่วงแม่หรอก แม่อยู่ได้ มารดาอยากให้ลูกชายมีอนาคตที่ดี และตัวเองก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของลูก ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมกลับมาเยี่ยมแม่ทุกวันนะครับ ไม่ต้องทุกวันก็ได้ลูก เดือนละครั้งสองครั้งก็พอ ชายหนุ่มย้ายไปทำงานในเมือง และมักจะกลับมาเยี่ยมแม่ในทุกวันหยุด สวัสดีค่ะเสี่ย รอบนี้มาพักกี่คืนดีคะ พนักงานโรงแรมเอ่ยต้อนรับเสี่ยขาประจำ มักจะพาผู้หญิงไม่ซ้ำหน้ามานอนค้างอ้างแรมที่โรงแรมแห่งนี้ สองคืน จัดการให้ฉันด้วยนะ ได้เลยค่ะเสี่ย จังหวะนั้นเอง ณัฐพลหันมามองผู้หญิงคนหนึ่ง เดินเคียงคู่มากับเสี่ย พี่เดือน เดือนได้ยินเสียงคนเรียกชื่อตน จึงหันมามอง ก่อนจะตกใจที่รู้ว่าเป็นน้องชาย ถึงกระนั้น หญิงสาวก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จัก ก่อนจะรีบเดินจำเอาไปกับเสี่ย โดยไม่หันมาแลน้องชายเลยแม้แต่น้อย ณัฐพลเฝ้ามองดูอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะหาโอกาสคุยกับพี่สาว จนถึงเวลากลางคืน จังหวะที่เสียออกไปธุระข้างนอก พี่เดือน ผมรู้แล้วว่าเป็นพี่ ทำไมพี่ไม่กลับบ้านไปเยี่ยมแม่บ้างเลย เดือนดึงแขนน้องชายหลบมาคุยที่มุมห้องน้ำ น้องมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วแม่ล่ะ แม่อยู่กับใคร ผมมาทำงานครับ ผมเป็นผู้จัดการโรงแรมที่นี่ มาทำงาน ทำไมเงินที่พี่ส่งให้มันไม่พอหรือไง ผมเรียนจบแล้วนะพี่ แค่อยากทำงาน อยากให้พี่กับแม่ได้พักบ้าง พี่กับแม่เหนื่อยเพราะผมมามากแล้ว พี่กลับบ้านแล้วเถอะนะพี่เดือน เดือนร่ำไห้กอดคอน้องชาย แต่หญิงสาวก็ปฏิเสธที่จะกลับบ้าน ทำไมล่ะพี่เดือน บ้านเราไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะพี่ เงินที่พี่ส่งมาให้แม่ในทุกเดือน แม่ก็แบ่งเก็บไว้ให้พี่ด้วย สักวันน้องจะเข้าใจ เพราะที่จริงแล้วนั้น เดือนถูกขู่ทำร้ายจากหญิงสองคนที่หาผลประโยชน์กับเธอ พวกเขานั้นมีรายได้จากเธอในทุกเดือนแทบจะเจ็ดหลัก แต่หญิงทั้งสองนั้นไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใคร เพราะทั้งคู่ต้องการที่จะหวังผลประโยชน์ ตัวเดือนเองก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้ให้กับน้องชายได้รับรู้ บอกแม่นะว่าพี่สบายดี ไว้พี่มีเวลาพี่จะไปเยี่ยม แต่ตอนนี้พี่ต้องขอตัวก่อนนะ ตั้งแต่ที่น้องชายได้เจอพี่สาวในครั้งนั้น เขาก็ไปให้เพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ช่วยสืบหาเบาะแสว่าพี่สาวพักอยู่กับใครที่ใด แล้วทำอาชีพอะไร จนในที่สุดก็รู้ว่าพี่สาวของตนนั้นทำอาชีพเป็นหญิงงามเมือง โธ่พี่เดือน ณัฐพลได้ปรึกษากับเพื่อนว่าพอมีวิธีไหนที่จะเอาผิดคนพวกนั้นได้บ้างหรือเปล่า เพราะเขามั่นใจว่าพี่สาวถูกหลอกให้มาทำงานนี้อย่างแน่นอน มันก็ยากหน่อยนะ เพราะเราไม่มีหลักฐาน นอกจากพี่สาวของนายจะมาช่วยแจ้งดำเนินเรื่อง ณัฐพลรู้ดีว่าพี่สาวคงไม่ทำเช่นนั้นแน่ โดยเฉพาะเธอเป็นคนกตัญญู ถึงแม้ว่าหญิงวัยกลางคนจะหลอกลวงให้เธอมาทำงาน แต่อย่างไรพี่สาวก็คิดว่าหล่อนคือผู้มีพระคุณที่ทำให้ครอบครัวของเดือนนั้นมีกินมีใช้เท่าที่ทุกวันนี้ ขอบใจนายมากนะ ไว้เดี๋ยวฉันจะไปปรึกษากับพี่เดือน แล้วลองพูดคุยกันดูอีกทีนึง ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องเกรงใจ ถ้ามีอะไรนายก็โทรมาหาฉันได้ทุกเมื่อ หลังจากนั้นไม่นาน เสี่ยคนดังกล่าวที่พาเดือนมาที่โรงแรมอีกครั้ง สองพี่น้องก็ได้พบกันอีกในรอบสองเดือน พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เจ๊เขามีบุญคุณกับพี่กับครอบครัวเรานะ ผมว่าแล้วพี่เดือนต้องพูดแบบนี้ น้องชายได้พูดกับพี่สาวไปว่า การกตัญญูรู้คุณ คือสิ่งที่เราควรมี แต่ต้องอยู่เหนือความถูกต้อง ถึงอย่างนั้นก็เหอะ พี่ทำไม่ได้หรอก ทำไมล่ะพี่เดือน แล้วคนอื่นที่ถูกหลอกเหมือนพี่เดือน บางคนเขาอาจไม่เต็มใจก็ได้ สิ่งที่น้องชายเอ่ยขึ้นมานั้น เขาพูดเหมือนกับตาเห็น เพราะยังมีหญิงสาวที่อยู่บ้านนอก มีอีกมากมายที่ถูกหญิงวัยกลางคนหลอก และเดือนเองก็รู้ดีที่สุด ขอเวลาพี่หน่อยนะ พี่สาวส่งเบอร์โทรให้กับน้องชาย ก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายกันไปคนละทาง เมื่อกลับไปถึงที่พัก เดือนเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอมีรอยฟกช้ำ พวกเธอดูเอาไว้เป็นตัวอย่างนะ ใครมันกล้าขัดคำสั่งฉัน มันก็จะโดนแบบนี้ สถานการณ์เริ่มเลวร้าย นี่พวกเขาเอาความยากจนของหญิงสาวบ้านนอก มาเป็นเครื่องมือต่อรอง แต่ถ้าหากว่านางพวกนี้รู้ว่าตนนั้นถูกหลอกมา ก็คงไม่มีใครอยากยอมมาเป็นแน่ เดือนครุ่นคิดอยู่ในใจว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อช่วยเหลือคนพวกนี้ แต่ถึงเดือนจะถูกหลอกมาในความโชคดีของหญิงสาว ที่รู้จักกับเสี่ย และชายหนุ่มที่รักและเอ็นดูเธอ เสมือนกับเธอนั้นเป็นภรรยาคนหนึ่ง เดือนได้นำเรื่องไปปรึกษากับเสี่ย เดี๋ยวฉันจัดการให้นะ เสี่ยใหญ่บุญทุ่ม ใช้เงินมอบให้แก่หญิงวัยกลางคน เพื่อแลกกับสาวทั้งหมดที่ถูกหลอกมาให้พวกเธอได้มีอนาคตใหม่ที่ดี เธอจะให้ฉันทำอย่างไรต่อแจ้งทางการไหม ตอนแรกเดือนกะว่าจะไม่เอาความ แต่ดูเหมือนหญิงวัยกลางคน จะทำติดเป็นนิสัย แล้วใช้วิธีหากินกับหญิงสาวพวกนี้ เธอจึงตัดสินใจให้เสี่ยนั้นช่วยแจ้งทางการ อ้ายนางเดือน นี่ นางเนรคุณ ฉันเลี้ยงงูเห่าไว้แท้ๆ หญิงวัยกลางคนชี้หน้าด่าเดือนเสียหายหาย จากนั้นไม่นานเธอก็ถูกทางการจับเข้าห้องขัง แล้วถูกลงโทษอยู่ในห้องขังตลอดชีวิต เพื่อไว้เป็นเยี่ยงอย่างว่าถ้าหากใครคิดจะทำเรื่องแบบนี้ และหากินกับคนอื่น จะต้องโดนเช่นไร และไม่มีการอภัยให้ทั้งนั้น พวกเธอถูกลงโทษอย่างสาสม เดือนก็ได้ขออนุญาตเสี่ย กลับไปอยู่ที่บ้านนอกกับแม่และน้องชาย เสี่ยผู้นี้ก็ยังใจดีไม่ติดขัดอะไร แถมยังให้เงินเธอมาก้อนโตเพื่อมาเปิดร้านเบเกอรี่ ขอบคุณเสี่ยมากนะคะ ที่คอยช่วยดิฉันมาตลอด ไม่ต้องเกรงใจหรอก เธอเป็นคนกตัญญูย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทนอยู่แล้ว ไว้ว่างๆ เสี่ยจะไปเยี่ยมบ้านนะ เดือนกลับมาบ้านพร้อมกับน้องชาย แม่ครับ เปิดประตูหน่อยสิ ดูสิผมพาใครมา ทันทีที่ประตูเปิด ผู้เป็นแม่ถึงกับตกใจ ที่เห็นลูกสาวยืนอยู่ตรงหน้า นานเท่าไหร่แล้วที่ไม่ได้เจอหน้ากันเลย นี่เธอฝันไปใช่ไหม เดือนโผตัวเข้ากอดแม่ และขอโทษที่ไม่ได้มาดูแลแม่ หญิงสาวให้สัญญากับแม่ว่า ต่อจากนี้ไปจะไม่ทิ้งแม่ไปไหนอีกแล้ว มื้อค่ำที่บ้านของวันนี้ เป็นมื้อที่วิเศษที่สุดในรอบสิบปี แม่ลูกได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง คนที่ทำดีกตัญญูรู้คุณ อย่างไรแล้วก็จะต้องได้รับสิ่งที่ดีตอบแทน ไม่เร็วก็ช้าในสักวันนั่นเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นี่เป็นเพียงเรื่องเล่าที่เราแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจทำเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ